บรรยากาศครับที่เมอร์มังนะเรายังไม่เคยมาเดินในเมืองนี้เลย จริงรู้สึก ปลอดภัยนะ เที่ยวในรัสเซีย คือไม่คิดว่า จะน่ากลัวอย่างที่คิดไว้ตอนแรก ดูบรรยากาศในเมือง ทุ่มหนึ่งครับคนก็ น่าจะเพิ่งเลิกงานอะไรเสร็จ ก็ slow life อยู่ คนดูไม่ค่อยเร่งรีบแต่เมื่อเช้า เห็นรถติดอยู่นะ ดูสวนสาธารณะ ให้ข้ามทางม้าลายนะ เขาเบรกทันทีเลยถ้าเจอเรา เห็นตึกตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นคือตึกที่สูงที่สุดในเมืองมังละ ไม่มีที่สูงละ ดูตึกดิ ยิ่งเมืองมังยิ่งแบบดูแบบโซเวียตมาก มากกว่ามอสโกอีกนะ เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรเลยนะเดิน กลางคืนด้วย เราก็เดินกลับมาตรง Main Square ที่เป็นต้นคริสต์มาสเมื่อวาน ตรงนี้ก็เป็น Main Street ครับ ตึกนี้ไม่แน่ใจว่าตึกอะไร โซเวียตไหมล่ะต้นคริสต์มาส ที่มาเมื่อวานแต่วันนี้มีหิมะมาด้วย คนก็ไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะเพราะว่าวันนี้น่าเป็นวันจันทร์เมื่อวาน อ่าสักสามสี่โมงอะเมื่อวานที่ลงมา ดีก็ไม่อุ้มกลับบ้านเลย นะครับที่บอกว่าตึกที่สูงที่สุดใน เมอร์มัง อาจจะเป็นโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์นี่มั้ง เป็นสนามเด็กเล่น เล่นกันกลางหิมะเลยหิมะก็ตก มีชิงช้ามี ที่นั่งเล่น โอ้ดูเล่นกันสนุกสนานเลย แล้วก็มีม้านั่งตรงนี้ ชิงช้าแล้วนั่งได้เนี่ยจะพังไหม หิมะตก